อาการโยโย่จากการใช้ยาลดน้ำหนัก เป็นภาวะที่น้ำหนักตัวเด้งขึ้นขึ้นลงลง และมักจบลงด้วยน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นมากกว่าก่อนเริ่มลดน้ำหนัก โดยวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักอาการโยโย่หรือ Yo-Yo Effect เพื่อให้ป้องกันตนเองจากอาการนี้ได้อย่างทันเวลา วิธีการลดน้ำหนักมีหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายหรือการควบคุมอาหาร การออกกำลังกายต้องทำอย่างสม่ำเสมอและค่อยเป็นค่อยไป ควรระวังไม่ออกกำลังกายเมื่อไม่สบายหรือหลังจากทานอาหารอิ่มๆ การควบคุมอาหาร โดยเราจะจำกัดการรับประทานอาหาร และจะแบ่งอาหารที่ควรรับประทานและไม่ควรรับประทาน โดยเราจะจัดให้อาหารที่ควรรับประทานประกอบด้วย ไข่ไก่ ขนมปังผสมธัญพืช ถั่ว อะโวคาโด ฟักทอง ข้าวหรือแป้ง อาหารครบ 5 หมู่ นมจืด เนื้อสัตว์ จัดเป็นสัดส่วนดังนี้ โปรตีน 40% ผักทุกชนิด 30% ผลไม้ 20% และไขมัน 10% และอาหารที่ไม่ควรรับประทาน เช่น แอลกอฮอล์ อาหารรสจัด ของกึ่งสุกกึ่งดิบหรือของดิบ อาหารหมักดอง อาหารกินเล่นหรือขนมขบเคี้ยว น้ำอัดลม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ของทอด เป็นต้น ผลดีและผลเสียจากยาลดน้ำหนัก ผลเสียที่เกิดจากสารอันตรายในยาลดน้ำหนัก 1. บูทามีน ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทส่วนกลาง ไปกระตุ้นและหลอนประสาทแบบยาบ้า ลดความอยากอาหารทำให้อิ่มเร็วขึ้น เสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดสมอง 2. เฟนเทอร์มีน สารไซที่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทส่วนกลาง 3. แอมเฟตามีน สารที่กระตุ้นออกฤทธิ์รุนแรง 4. ยาระบาย ยาที่ทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำ เกลือแร่ 5. ยาขับปัสสาวะ ยาที่ทำให้เสียเกลือแร่ นำไปสู่การขาดน้ำ ผลข้างเคียงของการใช้ยา หัวใจเต้นเร็ว นอนไม่หลับ ปากแห้ง ปวดศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน ท้องผูก โรคลมชักเสียชีวิต ซึ่งอาจมีผลจากสารบูทามีน แอมเฟตามีน ยาระบาย และยาขับปัสสาวะ ผลดีจากยาลดน้ำหนัก สร้างความมั่นใจให้ตนเอง ปฏิกิริยาของคนในสังคม ช่วยลดความดันโลหิต ลดระดับไขมันในเลือด ลดระดับน้ำตาลในเลือด เพิ่มความต้านทานของอินซูลิน
3. สัญญาณโยโย่ สาเหตุหลักคือการลดน้ำหนักแบบทางลัด เมื่อหยุดใช้ยาลดน้ำหนัก ก็จะเหวี่ยงกลับขึ้นมาตามกลไกของร่างกาย จะมีอาการผมร่วงรุนแรง เหนื่อยล้า นอนหลับไม่สนิท วิงเวียนศีรษะ อยากอาหาร ไม่มีสมาธิในการทำงาน จะเกิดขึ้นได้เมื่อพลังงานต่ำเกินไป ถ้าหากหงุดหงิดง่าย หรืออ่อนเพลีย นั่นความหมายว่าทานอาหารน้อยเกินไป ความต้องการพลังงานไม่สมดุล ผมร่วงรุนแรง เกิดจากร่างกายกำลังจัดสรรแคลอรี่บางส่วนเพื่อทำกิจกรรมสำคัญ และตัดพลังงานหล่อเลี้ยงเส้นผมและผิวหนังออกไป เป็นสัญชาตญาณที่บ่งบอกว่าร่างกายกำลังได้รับแคลอรี่ลดลงอย่างมากจากการอดอาหาร 4. สภาวะโยโย่ ภาวะน้ำหนักตัวเด้งขึ้นเด้งลงและน้ำหนักตัวที่มากขึ้น ก่อนลดน้ำหนัก ร่างกายอยู่ในภาวะที่มีไขมันมวลกล้ามเนื้อลดลง ทำให้ส่งผลเสียต่อระบบเผาผลาญ ทำให้กระทบการลดน้ำหนัก ส่วนใหญ่เกิดการเบื่ออาหาร เกิดการผิวแห้ง มีโรคอ้วน มีโรคแทรกซ้อน โรคหัวใจ โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง และวิธีหยุดสภาวะโยโย่ คือการไม่งดอาหาร จำกัดปริมาณอาหารที่เหมาะสม เน้นแคลอรี่ต่ำ
5. รูปแบบของยาลดน้ำหนัก ประเภทของยาลดน้ำหนัก ยาลดน้ำหนักที่ใช้โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง แบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆ ตามตำแหน่งการออกฤทธิ์ของยา ได้แก่ กลุ่มยาที่ออกฤทธิ์ที่สมอง ยาที่ออกฤทธิ์ที่ระบบลำไส้ยับยั้งการดูดซึมของสารอาหาร และยังแบ่งประเภทได้อีก3ประเภทดังนี้ 1. ยาลดน้ำหนักแบบผงหรือแบบชง ประเภทที่1 ลดความอยากอาหารหรือควบคุมความหิว ประเภทที่2 ยาที่มีผลทำให้ร่างกายไม่ย่อยอาหาร ประเภทไขมันและไม่ดูดซึมเข้าร่างกาย 2. ยาลดน้ำหนักแบบฉีด ยาที่มีชื่อว่าลิรากลูไทด์ เป็นยาที่ทำหน้าที่เลียนแบบฮอร์โมนที่ช่วยควบคุมความหิว 3. ยาลดน้ำหนักแบบเม็ด ยากลุ่มนี้ต้องกินยาร่วมกับอาหารอย่างถูกต้อง การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และเป็นยาที่ออกฤทธิ์ที่ระบบทางเดินอาหาร ออริสเต็ม ออกฤทธิ์โดยการขัดขวางการทำงานของเอนไซม์ไลเพสซึ่งจะย่อยไขมันออกจากการกินอาหาร 6. ความแตกต่างจากการกินยาลดน้ำหนักและการออกกำลังกาย ความแตกต่าง ยาลดน้ำหนัก คือการทานยาลดน้ำหนักเพื่อดักจับไขมันจากอาหารที่เราทานไปหมด ทำให้ไขมันที่ควรได้รับเพื่อบำรุงร่างกายก็พลอยหลุดออกไปพร้อมกับการขับถ่ายของเราไปด้วย การลดน้ำหนักด้วยการออกกำลังกายนั้น ไม่มีผลเสียใดๆต่อร่างกาย แถมยังช่วยในการเสริมสร้างร่างกายแข็งแรง สร้างกล้ามเนื้อ และเราจะได้เห็นจากในแผนผัง ทุกความแตกต่างจากการกินยาลดน้ำหนักและการออกกำลังกาย การกินยาเห็นผลรวดเร็ว แต่อาจจะมีผลข้างเคียงต่อร่างกาย และการออกกำลังกายจะลดน้ำหนักอย่างยั่งยืน ช่วยการเผาผลาญไขมันและต่างๆ และทั้งสองมีเป้าหมายเดียวเท่านั้น ก็คือการลดน้ำหนักเพื่อส่งผลต่อรูปร่างและความมั่นใจ ดังนั้นควรพิจารณาและไตร่ตรองและเลือกสิ่งที่ดีให้กับร่างกายเราที่สุด
น้ำหนักมาตรฐานในแต่ละช่วงวัย เด็กแรกเกิดถึง 2 ขวบจะใช้วิธีการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง และเส้นรอบศีรษะ ต้องนำไปเทียบกับกราฟแสดงการเติบโตแบ่งตามเพศ เพื่อดูพัฒนาการทางด้านร่างกาย สำหรับวัยผู้ใหญ่อายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป จะใช้เครื่องมือที่เป็นตัวชี้วัดสุขภาพร่างกายให้ได้สัดส่วนเหมาะสม ได้แก่ ค่าดัชนีมวลกาย เราได้นำตัวอย่างกราฟเส้นแสดงถึงน้ำหนัก ตามช่วงวัยของผู้ชายและผู้หญิงมาเปรียบเทียบให้ดู ยาลดน้ำหนักที่มีขายทั่วไปเป็นสารที่มีผลทางเภสัชวิทยา ซึ่งจะลดหรือควบคุมน้ำหนักยากลุ่มนี้จะเปลี่ยนแปลงในกระบวนการพืชฐานของร่างกายมนุษย์ การควบคุมน้ำหนักโดยการเปลี่ยนแปลงทั้งความอยากอาหารหรือการดูดซึมพลังงาน รูปแบบการรักษาต่างๆ สำหรับผู้ที่มีน้ำหนักเกินและอ้วนเป็นเรื่องเฉพาะบุคคล แต่ก็ยังสามารถควบคุมอาหารและการออกกำลังกายได้ ตัวอย่างยี่ห้อของยาลดน้ำหนัก เช่น SLM b s h i Preextra Fiber Dinner Make Plus Active และอื่นๆอีกมากมาย
ข้อมูลตอบแบบสอบถามเรื่องอาการโยโย่จากการใช้ยาลดน้ำหนักจากผู้คนในอินสตาแกรมของนางสาวพรปวีณ์ ไตรสุธา ผู้ตอบแบบสอบถามจำนวน 103 คน ตอนที่ 1 ข้อมูลของผู้ตอบแบบสอบถามระดับชั้นที่มากที่สุดระดับชั้นม.5 56.9% ตอนที่ 2 ข้อมูลและความคิดเห็น 1. คุณเคยใช้ยาลดน้ำหนักหรือไม่ ตอบ น้อยที่สุด 55.9% 2. คุณเคยพบแหล่งซื้อขายยาลดน้ำหนักหรือไม่ 34.3% เฉยๆ 3. คุณคิดว่าผลข้างเคียงของยาลดน้ำหนักมีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันหรือเปล่า มากที่สุดมีผลข้างเคียงเพราะอาจมีโรคแทรกซ้อนจากการใช้ยา 49% 4. คุณเลือกใช้วิธีใดในการลดน้ำหนัก ควบคุมอาหารนิยมใช้มากที่สุด การกินยาลดน้ำหนักไม่นิยมใช้ การออกกำลังกายนิยมใช้มากที่สุด การอดอาหารเฉยๆ การลดคาร์โบไฮเดรตเพิ่มโปรตีนเฉยๆ 5. ทำไมคนส่วนมากจะกินยาลดน้ำหนัก มากที่สุด เห็นผลไว 63.7% น้อยที่สุดคิดว่าเป็นวิธีลดน้ำหนักที่ดีที่สุด 34.3% 6. คุณคิดอย่างไรกับการซื้อขายยาลดน้ำหนัก คิดว่ายาลดน้ำหนักสามารถหาซื้อขายได้อย่างง่ายดาย 62.7% มากที่สุด 7. ยาลดน้ำหนักแบบใดที่เป็นที่นิยมใช้ในสังคมคุณ ยาลดน้ำหนักแบบชงเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลาย ยาลดน้ำหนักแบบเม็ดเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลาย ยาลดน้ำหนักแบบฉีดไม่ค่อยพบและไม่ค่อยเป็นที่นิยม 8. เพราะเหตุใดวัยรุ่นที่จะเลือกกินยาลดน้ำหนักมากกว่าการออกกำลังกาย มากที่สุดเห็นผลไว 72.5% น้อยที่สุดเพราะดีต่อสุขภาพ 17.6% 9 ยาลดน้ำหนักเหมาะสมแก่การใช้กับคนกลุ่มใด กลุ่มวัยชราไม่ควรใช้ กลุ่มวัยรุ่นมาก กลุ่มวัยกลางคนมาก กลุ่มวัยเด็กไม่ควรใช้ 10 ผู้คนส่วนมากรู้จักยาลดน้ำหนักในช่องทางใด เลือกตอบได้มากกว่า 1 ข้อความ เว็บไซต์ออนไลน์ 73.5% มากที่สุด และน้อยที่สุดคือวิทยุ 12.7% ตอนที่ 3 ความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ คุณคิดว่าควรใช้ยาลดน้ำหนักหรือไม่เพราะเหตุใด ไม่ เพราะการออกกำลังกายเห็นผลดีที่สุด ไม่ควร เพราะมีผลข้างเคียงต่อร่างกาย ไม่ควรใช้จนมากเกินไป สัมภาษณ์นางสาวจุฑามาศ ศรีเลิศ อาชีพข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย สถานที่ทำงานโรงเรียนนวมินทราชินูทิศ สวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการ วันเดือนปีที่สัมภาษณ์ 11 กรกฎาคม พ.ศ. 2567
ผลข้างเคียงจากการกินยาลดน้ำหนักนะคะ ในปัจจุบันเราจะพบยาลดน้ำหนักได้ทั่วไป โดยใช้การหลอกลวงและขายในเซเว่นโดยใช้คำว่าเป็นยา ยาอะไรนะ ยาถ่าย ยาเสริมอาหารอะไรพวกนี้ใช่ไหม เป็นไฟเบอร์อะไรพวกนี้เยอะแยะเลยนะคะ และก็เท่าที่พบเห็นนะ ก็คือแบบถ่ายแล้วก็แบบกินแล้วกดประสาทไม่ให้อยากอาหารนะคะ ผลข้างเคียงอาจจะทำให้เรารู้สึกมีการเบลอๆนะคะ แล้วถ้าขาดจะทำให้เกิดการโยโย่ได้ โยโย่หมายถึงการผอมในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่ได้รับยา แต่หลังจากนั้นก็จะวนกลับมาในที่เดิม เพราะฉะนั้นวิธีการลดน้ำหนักที่ดีที่สุด หนูอย่าไปถือไปดูตัวเลข อย่าคิดว่าตัวเลขคือน้ำหนักที่แท้จริง แต่น้ำหนักที่แท้จริงคือมวลกล้ามเนื้อมวลไขมันในร่างกายนะคะ ตัวเลขเป็นแค่ตัวชี้วัดว่า เรา มี มวลต่างๆมากแค่ไหน บางทีครูตัวเล็กๆแบบนี้ ทุกคนมองว่าครูแค่ 45 46 47 อะไรอยู่เลข 40 แต่จริงๆแล้วครูน้ำหนักที่ 53 ค่ะ เพราะฉะนั้นแปลว่าไขมันน้อยกว่ากล้ามเนื้อใช่ไหม เลยทำให้ตัวเราหนักขึ้น ก็แนะนำว่าถ้าอยากลดน้ำหนักจริงๆ อย่าใจร้อนกับมันนะคะ ค่อยๆค่อยๆ แล้วตัวเลขจะคงที่เอง ส่วนเรื่องยา มันก็มีข่าวลัก มากมายเนาะที่กินแล้วเด็กอย่างเงี้ยกินแล้วอาจจะแบบว่า เบลอพูดไม่รู้เรื่อง เวียนหัวอาเจียน แล้วก็อาจจะใจสั่นและทำให้เสียชีวิตได้นะคะ ก็สนับสนุนให้ทุกคนมาเต้นแอโรบิกตอนเย็นนะคะ ทุกวันพุธและวันศุกร์นะคะ เพื่อการลดน้ำหนักที่คงที่และใช้ระยะเวลาที่เหมาะสมค่ะ